ก็ตอนนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับในเมื่อไม่มีฝนนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้ก็ทางดำเนินการที่เตรียมความพร้อมนะครับไปตรวจสอบการระบายของในเชียงครับ ก็ให้ถึงระบายน้ำได้ประมาณ560 ล้านบาท
เทศบาลนครหาดใหญ่ประเมินสถานการณ์ว่าติดตามฝนที่ตกต่อเนื่องในปริมาณไม่มากนักและฝนที่ตกลงมาในช่วงระยะนี้ไม่ได้เกิดจากพายุแต่บทเรียนจากสภาพของน้ำท่วมฉับพลันที่ผ่านมาก็ทำให้ต้องจัดเจ้าหน้าที่ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดรวมทั้งเร่งติดตั้งสิ่งปฏิกูลที่จุดสำคัญน้ำเพื่อสร้างความอุ่นใจให้ชาวหาดใหญ่ จากที่ต้องสัมผัสกับสภาพอากาศที่แปรปรวนมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องตลอดอุณหภูมิที่ลดลงนะคะก็ทำให้ประชาชนหลายพื้นที่ตอนนี้ป่วยด้วยโรคระบาด โดยเฉพาะพระภิกษุสงฆ์ในจังหวัดน่านที่ต้องเผชิญกับช่วงไม่หมดกัน พระภิกษุสงฆ์ในจังหวัดน่านจำนวน 864 รูปใน 11 อำเภอกำลังได้รับผลกระทบขาดแคลนที่ผ้าห่มกันหนาวหลังจากสภาพอากาศที่แปรปรวนอุณหภูมิลดต่ำ
มาทำให้มา
ต่อเนื่อง โดยพระธรรมนันทโสภณเจ้าคณะจังหวัดน่านสั่งเปิดแทนให้พุทธศาสนิกชนถวายเครื่องกันหนาวแด่พระภิกษุสงฆ์ที่จำวัดในพื้นที่ห่างไกลค่ะ
อ่ะได้แล้วครับ เสร็จแล้วครับ
ที่จังหวัดนครสวรรค์ซึ่งมีฝนตกติดต่อกันนานหลายวัน
เปา ได้แล้ว
ทำให้พ่อค้าแม่ค้าปลาป่นในตำบล
ทำยังไงก่อนครับ
แดง
ขอบคุณครับก่อน
เป็นจำนวนมาก
ทำยังไง
ไม่มี
มาใหม่ อ่ะได้แล้วครับ
ผู้ประกอบการบางรายนั้นจะมีของแช่ปลาแต่รายได้ก็ลดลงกว่า50%ชาวบ้านบ้านเนินเย้งตำบลรังนกอำเภอหนองย่างจังหวัด ที่สูบน้ำออกจากนาข้าวจำนวนกว่า 2,000 ไร่เป็นไปในที่ผลกระทบที่จำนวนมาก
น้อย
สภาพอากาศโดยรวมในช่วงฤดูนี้นะครับกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าทางภาคใต้นั้นจะยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องไปอีก 1-3 วันในขณะที่ของประเทศไทยนะครับจะมีอากาศหนาวเย็นในฤดู เรื่องนี้ก็มีผลกับเรื่องระยะที่เป็นการลด
เอามานี่มา
ต่างลดลงตามรายละเอียด
สวัสดีค่ะหลังความกดอากาศต่ำซึ่งเป็นสาเหตุให้ภาคใต้มีฝนตกหนักในช่วงหลายวันที่ผ่านมาก็จะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลอันดามันและอ่าวเบงกอลในช่วงระหว่างวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้นะคะทำให้ปริมาณฝนที่เคยตกหนักก่อนหน้านี้มีปริมาณลดลงค่ะแต่ว่าภาคใต้ก็จะยังคงต้องระวังอันตรายจากภาวะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากที่เกิดขึ้นในระยะนี้รวมไปถึงคลื่นลมแรงในบริเวณอ่าวไทยซึ่งชาวเรือยังต้องเพิ่มความระมัดระวังค่ะโดยเฉพาะเรือเล็กลมและไปจากฝั่งนะคะ สำหรับปริมาณฝนมากที่สุดที่ภาคใต้ตลอดช่วงเมื่อวานที่ผ่านมาอยู่ที่บริเวณภาคใต้ของจังหวัดตากปริมาณฝนมากที่สุดอยู่ที่อบตโพนทองอำเภอฉลองจังหวัดนครศรีธรรมราชมีวัดปริมาณฝนได้
ไหนดูโทรศัพท์นี้รุ่นอะไร นี่ไหนดูดิ
271 มิลลิเมตรเปรียบเทียบกับพื้นที่ที่มีปริมาณฝนน้อยที่สุดของเมื่อวานอยู่ที่ มีปริมาณฝนเพียง 1.2 มิลลิเมตรเท่านั้น สถานการณ์ฝนในบริเวณดังกล่าวผ่านหน้าเว็บไซต์สภาพอากาศของ Google คาดการณ์สภาพอากาศทางภาคใต้
ฮัลโหลดิฮัลโหลก่อน
ที่ยังคงมี
ฮัลโหล
อย่างต่อเนื่อง ส่วนสภาพอากาศที่หนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบนหนาวที่สุดของเมื่อวานนี้
ฮัลโหล ฮัลโหล
5.5 องศาเซลเซียสที่อุทยานแห่งชาติภูเรืออำเภอภูเรือจังหวัดเลยกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าสภาพอากาศบริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงฝนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออก